สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Aphatsaraporn Ittijun รหัสนิสิต หกเจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สามสี่สี่ กำลังศึกษาอยู่คณะการท่องเที่ยวและการโรงแรม สาขาการจัดการการท่องเที่ยวและการบริการค่ะ วันนี้ดิฉันจะพามาเยี่ยมชมวัดพระธาตุจอมศรีสัมมาสัมพุทธเจดีย์ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชม วัดพระธาตุจอมศรีสัมมาสัมพุทธเจดีย์ สถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่มีความเก่าแก่และทรงคุณค่าแห่งหนึ่งในพื้นที่นี้ค่ะ รับชมได้เลยค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับวัดพระธาตุจอมศรีสัมมาสัมพุทธเจดีย์กันเลยดีกว่านะคะ วัดพระธาตุจอมศรีสัมมาสัมพุทธเจดีย์หรือเรียกสั้นๆว่าวัดป่ายางห่าง ตั้งอยู่ที่บ้านป่ายางห่าง ตำบลมะข่า อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม เป็นวัดพระธาตุที่เกิดขึ้นในชุมชนริมแม่น้ำชีของบ้านป่ายางห่างค่ะ โครงการเริ่มต้นขึ้นเมื่อมีพระอาจารย์จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เข้ามาซื้อที่ดินในชุมชนบ้านป่ายางห่าง และสนับสนุนการก่อสร้างสถานที่ทางศาสนาและวัฒนธรรม
การก่อสร้างและระยะเวลานะคะ
ในบริเวณนั้น
พื้นที่ที่ถูกพัฒนาจนมีการสร้างเจดีย์และสิ่งก่อสร้างทางพระพุทธศาสนาอื่นๆ ขึ้นในหมู่บ้านเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชน และตามแหล่งข้อมูลและรายงานท้องถิ่น การก่อสร้างเจดีย์ในรูปแบบที่เห็นในปัจจุบัน เสร็จสิ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หรือคริสตศักราชสองพันสิบ
และวัดนี้ไม่ได้เป็นแค่สถานที่สักการะนะคะ แต่เป็นพื้นที่ฟื้นฟูวัฒนธรรมของชุมชน เช่น การนำประเพณีฮีตสิบสองคองสิบสี่ และงานบุญประจำปีกลับมาจัดอย่างเป็นแบบดั้งเดิม ทำให้ชุมชนยังรักษาขนบธรรมเนียม และกลายเป็นจุดรวมกิจกรรมทางวัฒนธรรมของพื้นที่ค่ะ จุดเด่นของวัดพระธาตุนะคะ คือเจดีย์สีขาวรูปลักษณ์สง่า และมีอาคารประกอบเช่น โบสถ์ หอพระ ซึ่งชุมชนใช้ประกอบพิธีทางศาสนาและงานบุญต่างๆ และเมื่อไม่นานมานี้นะคะ
ต่าง
มีการจัดสร้างและเททองหล่อพระพุทธรูป พระมารวิชัยสำริดล้านช้าง เพื่อนำไปบรรจุในช่องผนังโบสถ์หอพระของวัด ซึ่งเป็นกิจกรรมสำคัญที่มีการเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดและชาวบ้านมาร่วมพิธีด้วยทางวัด
และค่ะ
มีการจัดงานนมัสการและพิธีบุญต่างๆ เป็นประจำ รวมถึงประเพณีบุญผะเหวดและการฟ้อนถวายองค์พระธาตุในบางปีค่ะ ซึ่งทำให้วัดเป็นศูนย์รวมของงานบุญท้องถิ่น และแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมค่ะ
ค่ะ พระธาตุจอมศรีสัมมาสัมพุทธเจดีย์ได้รับการสร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านและพุทธศาสนิกชน โดยภายในองค์พระธาตุนะคะ ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดที่ผู้คนเคารพบูชาและเดินทางมากราบสักการะไม่ขาดสายค่ะ บรรยากาศรอบๆวัดนะคะ เป็นพระธาตุที่เต็มไปด้วยความสงบ ร่มรื่น มีเจดีย์และศาสนสถาน
ประกอบอยู่โดยรอบ
ทำให้ที่นี่ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่สำหรับสักการะบูชาเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าด้วยค่ะ ผู้ที่เดินทางมานิยมมากราบสักการะพระธาตุและขอพรเพื่อเป็นสิริมงคล เสริมบารมี รวมทั้งเข้าร่วมกิจกรรมทำบุญต่างๆ ที่ทางวัดจัดขึ้น โดยเฉพาะในช่วงวันสำคัญนะคะ พระพุทธศาสนา
เช่น วันวิสาขบูชา หรือวันมาฆบูชา
ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวประวัติความเป็นมาและความสำคัญของวัดพระธาตุจอมศรีสัมมาสัมพุทธเจดีย์
พระธาตุแห่งนี้ไม่เพียงแต่เป็นศาสนสถานศักดิ์สิทธิ์ แต่ยังเป็นมรดกทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่ตั้งใจฟัง หวังว่าจะได้มีโอกาสพาไปเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอื่นๆในอีกอนาคต ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ